บางคนเขียนไปเขียนมาออกมาหน้าตาอย่างนี้ ปัดโธ่นี่มัน5ชัดๆ อันนี้เลข5นะคะ ดูดีๆนะ อ้าวเรามาดูแถวต่อไปก็คือตัว T หรือทอทหารนะคะ ตัวแรกก็คือทะ ชิ ซึ เท โท มาดูตัวแรกก่อน ตัวทะค่ะ ปิ้ง <laughs> อ้าวมาดูตัวทะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ มันมีทั้งหมด4เส้นนะคะ ตัวทะ เส้นที่1คือเส้นนี้ค่ะ ขีดขวางเล็กๆ เส้นที่2ขีดเฉียงลงมาเส้นหยุด เส้นที่3คือเส้นนี้ค่ะ ตวัด และเส้นที่4หยุด แบบนี้ อันนี้คือตัวทะ อ่ะ ดูอีกรอบหนึ่ง ตัวทะ เส้นที่1ขีดหยุด 2เฉียงลงหยุด 3ตวัด และ4หยุด แบบนี้ อันนี้คือตัวทะนะคะ สังเกตดูตัวนี้คล้ายๆตัวอะไร เนี่ย เหมือนตัวอะไร ตัวโคะถูกปะมันเหมือนตัวโคะ มันคือตัวโคะเลยแหละ เอาจริงๆ แต่ว่ามันจะมีไซส์ที่เล็กลงนั่นเอง เดี๋ยวเซจะบอกว่าตัวอักษรหรือว่าขนาดของพยัญชนะภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่ละตัวมันมีขนาดที่เท่ากันนะคะ มันไม่ใช่ว่าตัวนี้เส้นน้อยขนาดเท่านี้พอ อีตัวนี้เส้นเยอะ4เส้นแล้วก็จะกางเท่าไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูสมมุติว่าพื้นที่ของ แต่ละพยัญชนะเท่ากับกรอบสี่เหลี่ยมคือเท่านี้เหมือนกัน แต่ละตัวมีขนาดเท่านี้ สมมติอย่างนี้ ตีกรอบแบบนี้ สมมุติตัวแรกเป็นตัวอะ ก็เขียนในกรอบเท่านี้ ตัวที่2เป็นตัวเคก็เท่านี้ ตัวที่3เป็นตัวทะก็คือเท่านี้เห็นไหม มันจะมีพื้นที่แต่ละตัวเท่าๆกัน ไม่ใช่บางคนบอกว่าอะเส้นแบบนี้พอตัวทะปุ๊บคุณมาเขียนอย่างนี้ เนี่ยเห็นนะ เห็นปะถ้าสมมติมันตีเป็นในกรอบอะมันจะเกินกรอบสี่เหลี่ยมออกมาแล้ว พยัญชนะของเขาอะค่ะ แต่ละตัวไม่ว่าจะเส้นน้อยเส้นมากอะขนาดในหรือพื้นที่ของเขาอะมันจะเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ฉันเส้นน้อยฉันเขียนแบบรีบๆ ฉันเส้นเยอะ ฉันจะกางแม่งเท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ อ่ะ แล้วลองดูสมมุติว่าเซเขียนเป็นแนวตั้ง สมมุติเซเขียนเป็นแนวตั้ง สมมุติตัวอะเขียนอย่างนี้ อ่ะ ตัวคิเท่านี้ ฉะนั้นถ้าเป็นตัวทะ ก็เท่านี้ เห็นไหม สังเกตดูว่ามันจะมีแบบ พื้นที่ของเขาอะเท่ากัน ไม่ใช่เขียนอะเท่านี้ พอตัวทะปุ๊บมานี่ อย่างเงี้ย เห็นนะ ไม่ใช่นะคะ เห็นไหม ตัวทะมันต้องอยู่อย่างนี้ พื้นที่ของเขามันจะเท่ากัน เนื้อที่ของเขาแต่ละตัว ไหนๆก็พูดถึงเนื้อที่ของเขาแล้ว ไหนๆก็พูดถึงตรงนี้ ก็จะบอกต่อว่า พยัญชนะของภาษาญี่ปุ่นน่ะ สมมุติว่ามันเป็นเส้นบรรทัดเท่านี้นะ สมมตินี่เป็นบรรทัดแบบนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะมีการเขาเรียกว่าอะไรหางมันจะมีชี้ขึ้น เกินเส้นกับต่ำลงมากว่าเส้นได้ถูกปะอย่างเช่นถ้าซุปเป็นปอปลาในภาษาไทยอย่างนี้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ หรือถ้าเป็นแบบอ่ะตัวดอชดาเนี่ยมันจะมาแบบนี้ถูกไหมมันจะมีการเกินเส้นขึ้นข้างบน แล้วก็มีเกินเส้นลงมาข้างล่างได้ อันนี้คือตัวอักษรภาษาไทย แต่ถ้าเป็นตัวของญี่ปุ่นนะคะสมมตินี่เป็นแถวนี้ ถ้าเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นไม่มีการเกินข้างบนและไม่มีการลงข้างล่างนะคะ อย่างเช่นถ้าตัวคีก็คือแบบนี้ เขียนแบบนี้ บางคนเขียนคีแบบนี้ แล้วห้อยมานี่ ไม่ใช่นะคะ ไม่มีนะ ห้ามห้อยลงมานะ อย่างที่บอกเห็นปะไม่งั้นตัวนี้กับตัวนี้มันเนื้อที่เห็นปะมันก็เกินแล้วดิ มันไม่เกินนะคะ ตัวจะเท่ากัน หรือบางคนเขียนตัวสุเป็นอย่างนี้ นี่ เกินขึ้นมาเส้นข้างบนแบบนี้ ก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ จะต้องอยู่ในพื้นที่แค่เส้นบนกับล่างอยู่ในแค่กรอบแค่นี้เท่านั้นนั่นเอง ใช่ อันนี้คือตัวอย่างอย่างที่บอกว่าพื้นที่แต่ละตัวอักษรอ่ะของเขาจะมีเท่าๆกันนะคะ มาดูต่อ ตัวทะอย่างที่บอกมันจะเหมือนมีตัวโค้เล็กๆแบบนี้ ฉะนั้นถ้ามันเหมือนมีตัวโค้เล็กๆแบบนี้ อันนี้คือการเขียนแบบปล่อยมือทุกเส้น ซึ่งถ้าเซเขียนแบบติดกันหน่อย มันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันก็คือตัวทะเหมือนกัน แต่แค่เส้นนี้ตวัดปุ๊บแล้วลากต่อกับเส้นนี้เลย อย่างนี้ แบบถ้าไม่ปล่อยมือก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า อันนี้แบบปล่อยมือพูดผิด แต่ถ้าไม่ปล่อยมือก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันก็คือตัวทะเหมือนกัน อันนี้ก็ทะ อันนี้ก็ทะนั่นเอง จะมีเขาเรียกเป็นแบบเขียนกับเป็นแบบพิมพ์นะคะ อ้าว ตัวต่อไปไม่เสียเวลาเนาะ ตัวต่อไปคือตัวจิค่ะ ตัวจิตัวนี้มันก็คือจะออกเสียงเป็นจอจานชอช้างนะ มันออกเป็นจิจิ มันไม่ใช่แบบชิ แล้วก็ไม่จิขนาดนี้นะ จริงๆมันจะมี3ตัวที่คล้ายๆกันก็คือตัวชิ ตัวจิ และตัวจิ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน อ้าว มาดูค่ะ ตัวจิหน้าตาเป็นแบบนี้ คล้ายๆเลข5เนาะ เหมือนเลข5อยู่ เส้นที่1คือเส้นขีดขวางแนวนี้ค่ะ เส้นหยุด เฉียงขึ้นนิดนึง เส้นที่2เวลาเขียนจะเฉียงลงมาหน่อยอย่างนี้นะ จะไม่ตรงขนาดนี้นะคะ จะเฉียงปากกาลงมานิดนึง ลากลงนี้ เส้นนี้ลากขึ้นต่อ ปล่อย แบบนี้ ใช่ ดูใหม่อีกรอบค่ะ เส้นที่1หยุด เส้นที่2เฉียงนิดนึง และขึ้นปล่อยแบบนี้ เห็นไหม เส้นหยุดและเส้นปล่อย เส้นหยุดและเส้นปล่อยนั่นเอง บางคนเขียนไปเขียนมาออกมาหน้าตาอย่างนี้ ปัดโทษนี่มัน5ชัดๆ อันนี้เลข5นะคะ ดูดีๆนะ ดูอีกรอบค่ะ เส้นที่1คือหยุดขีดขวางขึ้นนิดนึง เส้นที่2ลากลงมาเยอะนิดนึง บางคนลากลงมาเดี๋ยวเซจะเขียนให้ดูว่าถ้าลากน้อยจะเป็นแบบไหน อันนี้ลากเยอะๆปกติเฉียงอย่างนี้แล้วปล่อย แต่ถ้าบางคนลากลงมาน้อยไปหน่อยจะเป็นอย่างนี้ แน่มีไหมอันนี้ไม่เอาไม่สวยอันนี้โอเคใช้ตัวจินั่นเอง อ่ะทะชิ ต่อไปตัวต่อไปค่ะตัวสึ T S U สึ ตัวนี้เขียนให้สวยก็ยากเหมือนกันเพราะว่ามันมีการเขาเรียกบังคับมือในการลากอ่ะแล้วปล่อยอ่ะค่อนข้างที่จะยากตัวสึนะคะหน้าตาตัวสึจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเส้นเดียวเลย จะเป็นแบบนี้เวลาเขียน สมมุติว่านี่คือเส้นของเขา ประมาณนี้เริ่มต้นประมาณนี้ โค้งขึ้นแล้วปล่อย แบบนี้ ก็คือมันจะแบบมีความเฉียงลงก่อนนิดนึงอะค่ะมันจะไม่ได้แบบตรงอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบนี้เข้าใจไหม อ่ะดูอีกรอบนะคะตัวสึ โค้งแล้วปล่อยเวลาปล่อยอะค่ะปล่อยกลับไปด้านหน้าด้านซ้ายนะ ปล่อยกลับไปด้านนี้นะบางคนบอกเส้นปล่อยพอซื้อ ปล่อยแล้วก็ตกมาตรงกลางอย่างนี้ไม่เอาไม่สวย อันนี้ไม่เอาตัวสึเวลาปล่อยค่ะมันจะเหมือนประมาณปล่อยกลับมาแล้วจะอยู่ประมาณกลางลำตัวของเขา ตรงนี้โค้งๆอ่ะดูใหม่อีกรอบนะคะ หัวปักทิ่มไปนิดนึงแล้วก็งัดขึ้นโค้งแล้วปล่อย เห็นไหมคำว่าปล่อยหางแหลม อ่ะดูอีกรอบค่ะ ตัวสึ นี้ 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 เขียนดีๆนะ ตัวสึนะคะบางคนปล่อยแล้วหางสั้นไปก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็สั้นไปนิดนึงหรือบางคนเขียนตัวสึหางปล่อยยาวไปหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันจะกลับมาเท่ากับหัวมันอยู่แล้วอะ อันนี้ก็ยาวไปอันนี้ก็สั้นไปนะคะเอาให้มันกำลังดีประมาณนี้ ไอตัวสึต่อไปตัวต่อไปคือตัวเทะนั่นเอง T E ก็คือเทะ ตัวเทะเขียนง่ายค่ะมันเป็นแค่เส้นหยุดเส้นเดียวตัวเทะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ตัวเทะ เห็นไหม ดู เหมือนเดิมค่ะจะเฉียงขึ้นนิดนึงทรงมันจะเขียนเฉียงขึ้นอย่างเงี้ยนิดนึงพอแล้วก็ ม้วนหรือโค้งกลับมา คำว่าโค้งกลับมาค่ะมันจะโค้งกลับมาประมาณกลางลำตัวของเขา เห็นไหมบางคนเนี่ยลากไปฟืบพอบอกว่าให้กลับมา กลับมาเยอะเกิน ไม่สวย เห็นนะ หรือบางคนบอกเอากลับไป กลับมาน้อยไปเห็นไหม ก็ไม่สวยเวลากลับพยายามกลับมาถึงเนี่ยอย่างนี้แล้วก็เส้นหยุด ดูอีกรอบตัวเทะ ขึ้น กลับแล้วก็หยุดแบบนี้ อีกรอบนึงค่ะตัวเทะ เอาใหม่อันนี้ไม่สวย ดูนะเส้นหยุดนะคะ แบบนี้ อันนี้คือตัวเทนั่นเอง ต่อไปมาดูตัวต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะเรามาดูตัวโทนั่นเอง โทหรือ T O หน้าตาของตัวโทก็จะเป็นแบบนี้ แดน มาดูนะเส้นที่1ค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือ เส้น หยุดลากลงเฉียงนิดนึงนะคะ เส้นที่2ดูนะ เส้นหยุดเหมือนกันลากไปแล้วหยุดแบบนี้ คำว่าเส้นหยุดหางของเขาจะหยุดเห็นไหมตรงนี้นะ บางคนบอกว่าเส้นหยุดแต่ทำไม อย่างนี้ อันนี้ไม่หยุดเด้อ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นปล่อยนะคะ เห็นไหม หางของเขาจะแหลมแบบนี้ไม่เอานะ เส้นหยุดก็คือต้องหยุดอย่างนี้ ดูใหม่นะคะ ตัวโทเส้นที่1ขีดหยุด เส้นที่2เหมือนตัว Y อะค่ะ พยายามจะเขียนเป็นเหมือนตัว Y อย่างนี้ เฉียงลงมาอย่างนี้ แล้วก็หยุด โอ้โห ไม่สวย อีกรอบหนึ่งตัวโทหยุด แล้วก็เฉียงเหมือน Y หยุดแบบนี้ เวลาเส้นนี้ค่ะ เอาให้มันเท่าๆกันกับเส้นข้างบนแบบนี้นะ บางคนเขียนตัวโทเส้นที่1อย่างนี้ พอเส้นที่2อย่างนี้ เห็นไหมว่ามันเกิน ไม่สวย หรือบางคนเขียนเส้นนี้ไม่ถึงเส้นข้างบนก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ เห็นไหม มันไม่สวย ฉะนั้นจะเขียนให้สวยอย่างที่บอกมันจะต้องเท่ากัน 1 หยุด ลากลงอย่างนี้นะคะ พยายามเฉียงกลับไปอย่างนี้ด้านหลังเยอะๆนะ แล้วก็หยุดแบบนี้ เห็นไหม บางคนเขียนอย่างนี้ พอเส้นต่อมาเขียนแค่นี้ มันก็สวยหรอ <laughs> มันไม่สวยไหมอ่ะ มันก็คือตัวโทแหละ เอาจริงๆมันก็อ่านว่าโทหรือเราก็รู้แหละมันคือตัวโทแต่มันก็ไม่สวยปะแบบเนี้ย ฉะนั้นตัวโทนะคะ เขียนอีกรอบนึง เส้นที่1คือแบบนี้ เส้นที่2พยายามเขียนเอียงอย่างนี้ไป ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เฉียงไปอย่างนี้ แล้วก็หยุดแบบนี้ อันนี้ก็คือตัวโทนั่นเอง เมื่อกี้ไปแล้วนะคะ ทั้งหมดอีก5ตัวก็คือทะจิซึเทโท ต่อไปแถวต่อไปหรือวรรคต่อไปก็จะเป็นตัว N หรือนอหนูนะนินุเนโนค่ะ